เฮ้ยอย่าถ่ายติดคนที่เขาไม่ซื้อนะ
ก็ตัวคุณไง
เออ อ้าวผมซื้อเนี่ยพี่
ผมซื้อแต่เพิ่งโอนตังไปได้ไม่เห็นเหรอ
ไหน สลิปเก่า
สลิปเก่าเลยดูโอนเมื่อกี้วันนี้
นั่นพระอย่างอื่นพระอย่างอื่นครับ
เหรอคุณเต้ยชัยนาท
เราทำการค้าเราต้องให้มันถูกต้องอย่าไปเอาแต่คอนเทนต์มากเอาความเป็นจริง
เอาก็ซื้อจริงอ่ะทำไมอ่ะนี่เท่าไหร่เอา
13,500
สภาพนี้นะ13,500
เอาดูตัวเลขตัวเลขตัวเลข
มันหัก
ไม่ได้หักไม่ได้หัก
แล้วมันเป็นอะไรอ่ะ
มันเป็นรอยลั่นเฉยๆโอ้ยเมื่อกี้คน
8,000
ปลาร้าผมต่อ10,000แล้ว
เป็นไง
เอ้ยจริงเหรอ
เออ
สาบานต่อหน้าพระ
ต่อหน้าพระ
ถ้าพี่เต้ยไม่ต่อ 10,000
เปิดย้อนรีกล้องดูได้เลย
ขอให้พี่เต้ย
เอออะไรก็ได้
โดนเมียจับได้
ผม
ให้จับเลย
ว่าไปเที่ยวเด็ก
มาผมต่อ 10,000
ก็ ต่อ10,000ครับ
อ่ะผม 10,500
เออ
โอ้
ก็เอา 10,500 ต่อดีกว่าแล้วเอาเร็ว
เนี่ยเล่นพระแบบนี้ปลอดภัยใช่ป่ะถามว่าเขาต่อเท่าไหร่ก็
ครับ
เพิ่มไปครับ 2-3% 5% สูตรเนี่ยใช้ได้นะสำหรับคนเล่นพระใหม่ๆแต่ถ้าคนเล่นพระเป็นแล้วเนี่ย เขาถือว่าไม่ถูกต้อง
เหรอ
ใช่ป่ะ
ใช่
เอาทำไมอ่ะ
คือคนเล่นพระใหม่เขาก็ให้โอกาสคุณเนอะ
เออก็ให้คนแรกก่อนดิ
ให้โอกาสคุณนิดหน่อยถ้าว่า 1,500คุณเอาไหม
เอา
อ่ะป้าเอาโอ้โห
ประมูล
เอาไป
เดี๋ยว ผมซัด
1,500อย่า
เฮ้ย
หน้าเลยเอามาหมื่นอ่ะ
เพราะว่าถ้าทำแบบคนไม่รู้จักกันเนี่ยเป็นไง
เอาไปเลย
16,000ได้ปะล่ะพี่ยัง
เอาไปเลย 100,000
เฮ้ย
ให้
ไม่ต้องขนาดนั้นหรอก
เอาไปเลยเอาไปเลย
16,000ได้ปะล่ะ
ซื้อดีไง
ไหลไปร้อยได้ปะล่ะ
ผมให้100,000เลยจริงๆ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาหรอก
เฮ้ยเอาไปเลย
เฮ้ย
เอาไปเลย จริง
งั้นผมพูดจริงนะ งั้นเดี๋ยวเอาไปโยนโปรยลงไปชั้นสองเลยป่ะ
เฮ้ยโปรอย่างนี้ด้วยเหรอ
ก็เงินไม่เป็นไรนี่ผม
เออเอาดิ ถ่ายคลิป
ทำไมอ่ะ
เสียหมื่น
โปรยหน่อย
ถ้าผมเก็บขึ้นมา10,000ที่เหลือเป็นของคุณ
เหรอผมให้ซื้อดีไงเดี๋ยวถ่ายเสร็จก็คืนเหมือนเดิม
และ คุณจะลงว่าคุณซื้อมาเท่าไหร่
คุณไม่ต้องรู้หรอกว่าผมซื้อมาเท่าไหร่
ซื้อมา 15,000นะ
อ้าวแล้วทำไมอ่ะ
7 8 9 10เดี๋ยวทอนให้500ถ้าเกิดคุณลงเกินปั๊บผมจะลงไปบอกว่าคุณลงคุณขายเกินที่คุณซื้อ
ปั๊มทุน
อ้าวแล้วผมมันจะไม่ได้กำไรไม่ให้ผมได้กำไรเหรอ
กำไรมันก็ เราซื้อขายสุจริตแล้วก็กำไรได้ใช่ป่ะ
ไม่ที่ซื้อ100,000เพราะอะไรป่ะเผื่อออกได้สองหลวงพ่อเหมือนตะกรุดอ่ะ
อาจารย์รักกูยิ่งหลับอยู่มันก็ตื่นขึ้นมาอีกอะ
เผื่ออ่ะถ้าออก
ปากน้ำนี่มันวัดเดียว
เอาเหรอ
เครื่องรางก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อันนี้ รุ่น3ใช่ไหมพิมพ์อะไรเนี่ย
พิมพ์ตื้น
พิมพ์ตื้น ไม่ใช่มันมีพิมพ์1 2 3 4 5 6ไหม
ไปหาความรู้เองมั่งก็ได้
ก็ถามเลยจะได้ทีเดียวจบไม่ต้องเหนื่อย
โอ้โห บางอย่างอ่ะเขาเดินมาให้จะสุดทางแล้วเดินต่อเองมั่งก็ได้คำทางมั่ง
อันนี้ 7นะพี่ นี่7 ป่ะ
เหรอ
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
เลย
ใช่ป่ะ
อะไร
ใช่7ไหมพิมพ์7
ไม่รู้พิมพ์อะไรอ่ะเอาไปหาความรู้เองเถอะ
คุณจะไปสวดผมไม่ได้ผมซื้อเท่าไหร่ก็เรื่องของผมเข้าใจไหม
1,500ไง
จับมือ
เอาบัตรไปด้วย
เฮ้ยมีบัตรด้วยเหรอ
บัตรผม
บัตร
เฮ้ยอย่าไปถ่ายติดคนที่เขาไม่ซื้อดิ เดี๋ยวเขา
ใช่ไหมคนแถวบ้านผมบอกว่าคอนเทนต์พี่โคตรพูดเยอะเลย
ทางการค้า
โคตรขี้โม้เลย
อ้าวทำไมอ่ะซื้อเลยขอบคุณมากครับอ่ะ อย่างงี้เขาก็
นี่มาไหลเลยมา
อะไร เท่าไหร่
บวกไป500ป่ะ
อ๋อโอ้โห
จะต่อย
อ้าว
เฮ้ย
หน้าเลย
เฮ้ย
ทำไมแล้วจะเอากำไรเท่าไหร่
ทำไมอ่ะ ไหม
ยอมยอมยอม
แค่นั้น
ยอมอ่ะไปขายเอง
ก็ <laughs> โอเค
ยอม
จบ
เออ